สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนของน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรับน้องมังกรกันนะครับ ตอนนี้น้องได้เลิกเรียนแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับน้องมังกรกันเลยนะครับไป ตอนนี้รถเต็มนะครับ รถเต็มนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องมังกรครับว่าอยู่ไหน <laughs> น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ อันนี้เข้าทางไหนฮะนี่ฮะ ไปครับ มาเรียนวันแรกนะครับ น้องมังกรครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดคัดกรองครับ โรงเรียนของน้องมังกรบริหารดีมากเลยนะครับมีจุดคัดกรองนะครับ มีจุดวัดอุณหภูมินะครับผม นี่ครับพอจะมาก็นี่ครับ วัดอุณหภูมิก่อนนะครับป.4
น้องชมพู่4/4ครับน้องชมพู่4/4
น้องมังกรทองครับ น้องมังกรพาณิชย์ มังกรสอง
น้องมังกร2 4/2ครับมังกร2 4/2ครับ
นี่ต้องมีการเซ็นรับนะครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าน้องมังกรจะลงมาทางไหนครับ เดี๋ยวเราไปรอรับครับ เราเซ็นชื่อนะครับเราเซ็นชื่อรับแล้วนะครับแล้วเราก็มายืนรออยู่ตรงนี้ฮะ นะครับนี่คือการจัดการของโรงเรียนน้องมังกรนะ โรงเรียนอนุบาลธีรานะครับ นี่เขาจัดการดีมากเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีคุณครู จะมาอยู่จุดตรงนี้ครับนี่จุดนี้จะเป็นจุดรับเด็กนักเรียนนะครับนี่ครับ นี่ครับ ผู้ปกครองก็มายืนรอครับ ผู้ปกครองก็มายืนรอเด็กนักเรียนนะครับ นะครับ จุดนี่จุดตรงนู้นครับที่เป็นร่มแดงๆนะฮะ นั้นเป็นจุดเซ็นนะครับเซ็นชื่อฮะ เซ็นชื่อเซ็นรับทราบในการมารับเด็กนักเรียนนะครับ แล้วก็จุดตรงนี้ก็เป็นจุดมารอรับ เด็กนักเรียนนะครับผม ก็อาจจะพูดเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าใส่แมสด้วยครับ นะครับ เดี๋ยวรอดูน้องมังกรครับเดี๋ยวน้องก็มาแล้ว กำลังลงมานะครับ โรงเรียนเขาก็มีการจัดการที่ดีนะครับ มีการสลับวันนะครับ สลับให้เด็กเรียนนะฮะ นะครับ สลับก็คือห้องหนึ่งจะไม่เรียน พุทธห้องหนึ่งมีอยู่30 คนเนี่ยจะให้เรียนห้องละ10สลับกันเรียนชุดละ15 คนนะ อีกชุดหนึ่งไปเรียนออนไลน์นะครับ อีกชุดหนึ่งก็มาเรียนที่โรงเรียนครับ สลับกันนะ ทุก7 วันนะครับ สลับกันทุกอาทิตย์นะเปลี่ยนกันอาทิตย์ละครั้งนะครับผม เดี๋ยวรอครับ เดี๋ยวรอน้องมังกรมาครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ใกล้จะมาแล้วครับ ใกล้จะเดินทางมาถึงแล้วครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ วันนี้พ่อมารับตรงเวลาเป๊ะครับ พ่อมารับตรงเวลาเป๊ะเลยนะครับ 4:30 ฮะ 16:30 ฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มานะครับ ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับผม เดี๋ยวรอกันสักครู่นะครับ มาครับ เดินมาครับ เดินมาแล้วครับ เดินมานะครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์ครับ เดินมาแล้วครับ วิ่งครับ วิ่งแล้วครับ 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 โอ้โห วิ่งมาแล้วครับ วิ่งมาแล้วครับ วันนี้มารับน้องมังกรครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน โอ้ เก่งมากครับ โอ้ เป็นไงบ้างครับ
สนุกดี
มาเรียนวันแรก โอ้ กระเป๋าหนักมากครับ ไปไหนต่อครับ อ้าวครับ นี่รับน้องมังกรเสร็จแล้วครับ น้องมังกรจะไปไหนครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ รถอยู่ทางซ้ายนะครับ ร้านขายขนมอยู่ทางขวาครับ จะไปทางไหนครับ ทางขวาก่อนครับ <laughs> ไปทางขวาก่อนนะครับ ไม่นึกว่าจะเดินขึ้นรถเลยครับ ไปนะครับ นี่ครับชื่อโรงเรียนครับ ครับ คีราสคูลแล้วครับ ไปครับ ไปไปไปครับ เอาเรามาดูน้องมังกรจะซื้อขนมอะไรบ้างครับ น้องจะซื้ออะไรครับ หลังจากไม่ได้ซื้อมาเป็นปีครับ <laughs> ทั้งเทอมครับ เทอมหนึ่งยังไม่ได้ซื้อเลยขนม มาดูครับ เอา ซื้อขนมอะไรลูก
ไก่
อ๋อไก่ครับ
แล้วก็เอาน้ำส้มครับ
อันนี้ไม่ใส่ซอสเหรอ
ไม่มันอยู่แล้ว
อ๋อมันคลุกไอ้พริกนะ คลุกปาปริก้าอ๋อไม่ต้องใส่ซอส มะเขือเทศนะครับ
พ่อจ่ายด้วย 30บาท
แล้วก็น้ำส้มครับ ไปครับ ไปไหนต่อครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาไปตาม หรือเจ้าอะไรลูก
ไม่ครับ
มาก็มากินลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์ครับ ลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์นะครับผม นี่ครับ
ป้าจังไม่กี่
กี่บาทลูก
3 บาท
ตังค์พี่
ครับ
พี่
รวมนี้เลย
ตอนนี้ได้ไก่แล้ว
อะ
ได้ไก่ได้ลูกชิ้นแล้ว
งาน
โอเคดีใช่ไหม ไปงั้นเอา ไป เอา ได้ไก่ได้ลูกชิ้นแล้วครับ เอาแค่นี้ครับ เลิกเรียนมาก็จะ พอเลิกเรียนมาก็จะมาซื้อขนมครับประมาณ50-60 บาทครับ ตอนเด็กนะฮะตอนเลิกเรียนครับ
พ่อรถอยู่ไหน
ไปครับไป
เสร็จแล้ว
โอเคครับขึ้นรถแล้วครับโอเคครับครับ บ๊ายบายเพื่อนก่อนเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเคครับ ไปถึงรถแล้วครับ